หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร
ครึ่งค่อนคืนนอนไม่หลับ ลมแม่น้ำนอกห้องท้องเรือคล้ายขับกล่อม ฟานเสียนพลันลืมตาขึ้น กระซิบที่ข้างหูสาวน้อยว่า ยี่สิบแล้วจะเป็นไร ร้อนใจแล้วหรือ ซือซือถูกคำพูดนี้ก่อกวนใจจนร้อนใจขึ้นมา ผุดลุกขึ้นนั่งในผ้าห่มขบริมฝีปาก ยกมือรวบผมเผ้า ขุ่นเคืองจนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ ฟานเสียนงงงันวูบ รีบพลิกตัวนางกลับมา ทราบว่าคำพูดของตนเองนี้ไม่ถูกต้อง สตรีชาวชิ่งพออายุสิบห้าสิบหกปีก็แต่งออก ซือซืออายุยี่สิบปียังเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ นับว่าน้อยครั้งจะพบพาน ถึงแม้ฟ่านเสียนเห็นว่าอายุยี่สิบปีค่อยเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว แต่ในสายตาผู้คนทั่วไป เห็นว่าซือซือเป็นสาวทึนทึกแล้ว โดยเฉพาะในตึกตระกูลฟ่าน ถึงแม้ว่าทุกผู้คนเห็นแก่ท่านย่าทวดแห่งอ่าวต้านโจวรวมทั้งฟ่านเสียน ให้ความเกรงอกเกรงใจต่อซือซือ แต่ยามอยู่ต่อหน้าและลับหลัง อดมีคำทรหานินทามิได้ โดยเฉพาะฟ่านเสียนไม่ได้รับตัวนางเข้าห้อง ยิ่งเพิ่มคำติฉินนินทามากกว่าเดิม ฟานเสียนทบทวนหวนนึกดู ทราบว่าตนเองไม่ได้สะสางปัญหานี้ให้ดี เขามีความรู้สึกว่าไม่ต้องรีบร้อน แต่ไม่ได้คิดอ่านแทนสาวน้อยซือซือ หญิงสาวอายุยี่สิบปีนางหนึ่ง หากอยู่ในโลกใบเก่าถือเป็นสาวบริสุทธิ์อายุสามสิบปี ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจรับสภาพความจริงอันโหดร้ายนี้ ซือซือขดตัวหลับไหลด้วยความเศร้าเสียใจ หาแยแสสนใจเขาไม่ ฟานเสียนขบคิดแล้วกล่าว กล่าวไปพวกเราไม่ได้นอนบนเตียงเดียวกันมาสองปีแล้ว ตอนอยู่อ่าวต้านโจว ถึงแม้ว่าซือซือซึ่งมีอายุมากกว่าเขาสองปีจะนอนอยู่ด้านข้าง แต่ฟ่านเสียนพอขึ้นเตียงมักจะประพฤติเช่นลูกผู้มากลากดี พัวพันกับนางจนวุ่นวาย ซือซือซุกศีรษะกับผ้าห่ม ส่งเสียงอู้อี้ว่า นายท่านเติบใหญ่แล้ว ย่อมไม่อาจคลุกคลีกับบ่าวไพร่อีก ฟานเสียนไม่ปลอบโยนนาง เพียงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า กวนจื่อที่นิ่งจนไม่เช่นข้า คงมีแต่นายท่านที่ไม่รังเกียจ ซือซือหัวเราะออกมากล่าวว่า หากนายท่านเป็นกวนจื่อที่ถูกนึ่งจนไหม้ หญิงสาวทั้งแผ่นดินจะทำอย่างไร สองนายบ่าวพลันนิ่งเงียบงันราวกับนัดแนะกันไว้ ต่างนึกถึงคำเปรียบเทียบตัวละครของหวังซีฝงในบันทึกของก้อนหิน นึกโยงไปถึงตอนอยู่ที่อ่าวต้านโจว ทุกค่ำคืนคนหนึ่งคัดลอกหนังสือ คนหนึ่งยืนปฏิบัติรับใช้ ช่วงเวลานั้น ฟ่านเสียนคัดลอกบันทึกของก้อนหินลงในกระดาษ ซือซือจะคอยฝนหมึก ไขไส้ตะเกียง จุดกำยานหอม เตรียมอาหารมื้อดึกให้ กล่าวให้ซือซือเป็นนักอ่านคนแรกของฟ่านเสียน ฟ่านเสียนพลิกตัวนาง กระชากตัวเข้ามาอ้อมอกกล่าวว่า เมื่อหัวเราะก็ห้ามร้องไห้อีก ฟังเรา นายท่านเล่าเรื่องตลกที่เลวชาติกว่าเดรัจฉานสักเรื่อง ซือซือลืมตากลมโตด้วยความสงสัยอยากรู้ รอให้เขาเอ่ยปาก รอจนได้ยินเรื่องตลกจนจบ อดหัวเราะในอ้อมอกของเขาไม่ได้ กล่าวยั่วยวนว่า ที่แท้นายท่านบอกว่าตัวเองเลวชาติกว่าเดรัจฉาน ฟ่านเสียนยอมรับว่า ตอนนี้พอนึกถึงแสดงว่ามีปัญหาเช่นนี้แน่นอน ประเด็นสำคัญคือข้าไม่ทราบว่าท่านคิดอย่างไร ซือซือกล่าวอย่างเลอะเลือนสงสัยว่าคิดอย่างไร ฟ่านเสียนลอบทอดถอนใจไม่กล่าวว่ากระไร ซือซือค่อยเข้าใจว่านายท่านหมายถึงอันใด หลังจากตื่นตระหนกยังเพิ่มความตื้นตันหนึ่งส่วน ถึงแม้ว่าความคิดของนายท่านเหลวไหลไปบ้าง คล้ายกับล่วงรู้ความคิดของตน แต่ก็สร้างความอุ่นใจแก่ผู้อื่น ซือซือกล่าวว่า นายท่านยังจำเมื่อวัยเด็ก ท่านทุบตีพ่อบ้านแซ่โจวได้หรือไม่ ฟ่านเสียนยิ้มออกมากล่าวว่า ย่อมจำได้ เจ้าผู้นั้นกลับกล้าดุว่าท่าน ดูว่าข้าจะตบหน้าเขาหรือไม่ ซือซือปลุกปลอบกำลังขวัญ มองดูสีหน้าฟ่านเสียน ผ่านไปครึ่งค่อนคืนยังไม่อาจกล่าววาจาใด นางจะอย่างไรเป็นหญิงรับใช้นางหนึ่ง ไหนเลยกล่าววาจารักๆใคร่ๆได้ วันนั้นฟ่านเสียนตบจนโจกวนเจียเลือดกบปาก ในใจซือซือก็เกิดดอกท้อบานแล้ว ตอนนั้นฟ่านเสียนเพิ่งมีอายุสิบสองปี ส่วนซือซือมีอายุสิบสี่ปี ฟ่านเสียนไม่ทราบว่าในใจหญิงสาวนี้คิดอะไร ตนเองกลับนึกทบทวนเหตุการณ์ตอนนั้น ต้องกล่าวว่า ฝ่ามือในตอนนั้นตบอย่างหนักหน่วงจริงๆ ซือซือขดตัวอยู่ในอ้อมอกเขา หัวเราะคิกคักกล่าวว่า นายท่านมือหนักยิ่ง ฟานเสียนหัวเราะออกมา ทวนคำมือหนักยิ่ง พลางทิ้งฝ่ามือซ้าย ซึ่งอยู่ในผ้าห่มลง พอตีตบถูกสะโพกอันกลมกลึงของซือซือ หญิงสาวนี้เข้านอนโดยสวมเสื้อกางเกงเบาบางตัวเดียว ฝ่ามือเขาพอกระทบถูกส่วนสะโพกก็บังเกิดเสียงฉาดดังสดใส การหวนรำลึกเป็นสิ่งอันงดงาม การพอดรักสร้างความเบิกบานหรรษา สองนายบ่าวสวมกอดกันในลักษณะนี้ ชั่วครู่ยังไม่กล่าววาจา เพียงแต่วิกาลดึกดื่นคนเงียบสงบ ผ้าปูที่นอนอบอุ่นหอมกรุ่น บรรยากาศชวนวาบหวามดื่มด่ำ ในที่สุด ฟานเสียนประพฤติเช่นสัตว์ป่า สองมือไม่หยุดนิ่ง เคลื่อนไหวทั้งบนล่างวุ่นวาย ยังไม่ดับไฟ ซื่อซื่อกล่าวด้วยความอับอายออกมา ฟานเสียนในยามนี้อยู่ในสภาพสัตว์ป่าที่หงุดหงิดงุ่นง่าน พอฟังจึงฟาดฝ่ามือกลับหลัง เข้าใจว่าวิชาฝาโลงใหญ่ที่ตนเองฝึกจากเยี่ยหลิงเอ๋อ สามารถฟาดเปลวเทียนบนโต๊ะดับลง ไหนเลยจะคาด ฝ่ามือพอฟาดผ่านเปลวไฟยังลุกโชน ฟ่านเสียนค่อยฉุกคิดว่าลมปราณของตนเองแตกซ่าน ไหนเลยฟาดฝ่ามือฝ่าอากาศดับเทียนไขได้ สร้างความขุ่นข้องรำคาญยิ่ง ค่อยพบเห็นเป็นครั้งแรกว่าการที่พลังลมปราณภายในแตกระเบิดออก มีผลเช่นนี้ ต้องพึมพำด่าทอออกมา ยื่นมือไปที่ใต้หมอน ควานหาหน้าไม้ขดลวด เหลียวหน้าไปเหนี่ยวไกวุ่นวาย ได้ยินเสียงธนูสั้นตัดผ่านเทียนไข ยิงผนังห้องท้องเรือ บังเกิดเสียงดังฉึก เปลวเทียนดับวูบไป ภายในท้องเรือตกอยู่ในความมืดมิด ฟานเสียนกระทำผิดอย่างมหันต์ ยังไม่ทันดื่มด่ำกับความวาบหวามในความมืด ได้ยินที่นอกห้องท้องเรือ บังเกิดเสียงชายเสื้อปะทะลมติดต่อกัน พริบตานั้นไม่ปรากฏยอดฝีมือมากน้อยเท่าใดชุมนุมอยู่หน้าห้อง แว่วเสียงดาบยาวชักจากฝัก เสียงเหนี่ยวไกหน้าไม้ดังติดต่อกัน ก่อนหน้านี้ ฟ่านเสียนยิงธนูดับเทียนไข หัวธนูจมลึกไปในเนื้อไม้ บังเกิดเสียงดังเบาๆ แต่พอกระทบโสตบรรดามืออาชีพ จึงสั่นขวัญสะท้านวิญญาณเป็นพิเศษ โดยเฉพาะบนเรือมีองค์ชายท่านหนึ่ง ใต้เท้าถีซือท่านหนึ่ง เวรยามรักษาการล้วนตื่นตัวสุดขีด ได้ยินพยัคฆ์พิทักษ์ที่นอกห้องท้องเรือผู้หนึ่งรายงานว่า ใต้เท้าเหตุการณ์ไม่ปกติ ฟานเสียนลุกขึ้นอย่างโกรธแค้น ยังนึกโชคดีที่ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ทลายประตูบุกรุกเข้ามา เขาเหลียวดูหญิงสาวที่แอบหัวเราะในผ้าห่ม นึกเสียใจสุดเปรียบปาน ค่ำคืนนี้ไร้วาจา รุ่งเช้าวันที่สอง ฟ่านเสียนก็ตื่นขึ้นมา วันนี้เขาไม่ได้ให้ซือซือหวีสางผม ใส่เสื้อผ้าให้กับตนเอง หญิงสาวไม่สะดวกอยู่บ้าง ได้แต่นอนพักผ่อนบนเตียงสืบต่อ เขายกข้าวต้มชามหนึ่ง ผักดองจานหนึ่ง และหมั่นโถวที่ทำจากข้าวโพดอีกหลายใบเข้าห้อง ปรนนิบัติหญิงสาวที่น่าสงสาร รับประทานอาหารเช้า หลังจากกระทำเรื่องที่บุรุษผู้หนึ่งพึงกระทำ ก็เดินออกจากห้องประตูท้องเรือมาถึงที่หัวเรือ มองดูผิวน้ำที่กว้างไพศาล ลองรับลมหนาวที่โชยมาปะทะหน้า รู้สึกตลอดทั้งร่างปลอดโปร่งสบายสดชื่นแจ่มใสยิ่ง เมื่อหมอกอรุณสลายคลายสิ้น เรือใหญ่ที่แล่นออกจากเมืองอิงโจว ยามนี้ผู้คนส่วนใหญ่บนเรือยังหลับไหล ฟานเสียนเหลียวหน้ามองพบว่าท่าเรือเกินหายกับขุนเขามองไม่เห็นอีก ซูเหวินเม่าที่ด้านข้างกล่าวอย่างนอบน้อม สายตากลับโฉบเฉี่ยวไปมาบนร่างฟ่านเสียน เรื่องขบขันเมื่อคืนถูกแพร่กระจายไปทั่วลำเรือตั้งแต่แรก ถึงแม้ไม่มีผู้ใดกล้าล้อเล่นซึ่งหน้า แต่ในใจรู้สึกสนุกสนานยิ่ง ฟ่านเสียนไม่ทันสังเกตสายตาของผู้ใต้บังคับบัญชา เพียงสนทนากับเขาอยู่หลายคำ จากนั้นหางตาเหลือบแลเห็นองค์ชายสามกับเติ้งจือเวี่ยเดินออกจากประตูห้องท้องเรือมา คำนับองค์ชายสาม ฟานเสียนแสดงความเคารพต่อองค์ชายสาม ถึงแม้ออกจากมหานครแล้วยังไม่กล้าเพิกเฉยไป องค์ชายสามรับการคารวะด้วยความกระอักกระอ่วมอยู่บ้าง ไม่ขยับเคลื่อนกายอันใด หลังจากคารวะ ฟ่านเสียนก็ยืนตัวตรงอยู่เบื้องหน้าองค์ชายสามไม่กล่าวว่าอะไร องค์ชายสามยกมือเกาศีรษะ จากนั้นประสานมือเป็นหมัด น้อมคำนับต่อฟ่านเสียน เรียกหาว่า ลูกศิษย์คำนับใต้เท้าซือเยี่ย ทั้งสองล้วนมีหน้าตางดงาม ความคิดอ่านซับซ้อน อายุต่างกันอย่างมาก หลังจากแสดงความเคารพที่ประหลาดพิกล ก็เริ่มใช้ชีวิตบนเรือ ตอนนี้บนเรือลำนี้นอกจากผู้ใต้บังคับบัญชา ยังมีสตรีสูงอายุในวังหลายนางกับขันทีน้อยสองคน เหล่านี้ล้วนติดตามมาปฏิบัติองค์ชายสาม แต่ฟ่านเสียนทิ้งคนเหล่านี้อยู่ในห้องท้องเรือชั้นล่าง ห้ามไม่ให้พวกนางขึ้นมา ทางด้านฟ่านเสียน นอกจากมือกระบี่ที่หกที่รับหน้าที่อารักขาและลงมือลอบสังหารแล้ว ยังนำเจ้าหน้าที่ตึกที่สองกับตึกที่สี่สองคนร่วมทาง เจ้าหน้าที่ตึกที่สองรับหน้าที่รวบรวมข้อมูล เจ้าหน้าที่ตึกที่สี่มีหน้าที่ติดต่อกับคนของสำนักตรวจสอบตามรายทาง สำนักอาจารย์ของฟ่านเสียนมาจากตึกที่สาม ตอนนี้ยังดูแลตึกที่หนึ่ง เช่นนี้เท่ากับว่าบนเรือมีคนของสำนักตรวจสอบกว่าครึ่ง ถึงแม้จำนวนคนไม่มากนัก แต่แบ่งงานกันทำอย่างคล่องตัว ชีวิตบนเรือจืดชืดไร้สาระ ผู้คนที่มาจากมหานครหลายวันแรกยังมีอารมณ์ชื่นชมกับทิวทัศน์สองฝั่งน้ำ แต่หลังจากชมดูจนเบื่อหน่าย บวกกับลมแม่น้ำรุนแรง หลายวันนี้นอกจากหน้าที่รับผิดชอบแล้ว ที่หลงเหลือล้วนอยู่แต่ในห้อง ฟานเสียนกับองค์ชายสามยืนที่หัวเรือ มองดูทิวทัศน์หุบเขาที่เคลื่อนมาประทะหน้า ไม่สนทนาอันใด องค์ชายสามเพียงรับคำไม่ขาดปาก ซูเหวินเม่ายืนอยู่ด้านหลัง มองดูใต้เท้าถีซือกับองค์ชายอายุเยาว์ ในใจกลับนึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือบนเรือไยต้องจัดวางหีบเงินใบใหญ่เช่นนั้น หลังจากที่ฟ่านเสียนบอกกล่าวจบ ก็ให้องค์ชายสามทบทวนที่หัวเรือ ส่วนตนเองเดินกลับเข้ามา ซูเหวินเม่ามองดูเด็กชายที่หัวเรือนั้นกล่าวว่า ใต้เท้า หากปล่อยให้เตี้ยนเซี่ยตัวเย็นไม่สบาย ก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้ว ฟานเสียนกล่าวว่า นี่เป็นการฝึกความตั้งใจ ตลอดรายทางที่ผ่านมา ฟ่านเสียนไม่ได้อ่อนโยนต่อองค์ชายสาม ทั้งรักษาระยะห่างไว้ ประการนี้ไม่เพียงเหนือความคาดหมายของทุกคนบนเรือ คาดว่าแม้องค์ชายสามก็นึกประหลาดใจ ซูเหวินเม่ากล่าวเป็นอย่างเชิงว่า ใต้เท้า หีบใบนั้น ฟานเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่า เฝ้าดูก็พอ เมื่อนางสตรีนางนั้นเห็นแล้ว อย่าให้ผู้อื่นสัมผัสจับต้องอีก ซูเหวินเม่ารับคำคาหนึ่ง ไม่ซักถามสืบต่อ ฟานเสียนบิดขี้เกียจคาหนึ่ง หวนนึกถึงตนเองนำเรือใหญ่พกพาเงินหีบหนึ่ง หอบหิ้วหญิงรับใช้คมขำท่องแดนเจียงหนัน มีลักษณะของหัวหน้าอยู่หลายส่วน น่าเสียดายดินฟ้าอากาศไม่สดใส ไม่เช่นนั้นนอนอาบแดด ดื่มผลไม้แช่เย็นคงพิเศษกว่านี้ ซูเหวินเม่าขมวดคิ้วกล่าวว่า กวนอู่เหมยถูกพวกเราคุมขังไว้ ทำอย่างไรจึงให้ผู้ดูแลกิจการแซ่เสี่ยแห่งค่ายน้ำแดนเจียนหนันล่วงรู้ หลังเที่ยงเรือแล่นไปถึงเขตหยางโจว ต้องการให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นปล่อยข่าวออกไปหรือไม่ ฟานเสียนขบคิดแล้วสั่นศีรษะกล่าวว่า ไม่จำเป็น ข้ายังไม่ต้องการให้เขาคาดเดาว่าข้าเป็นใคร คนเถื่อนที่ท่องยุทธจักรเหล่านี้ พอพบว่าตนเองหยั่งความตื้นลึกหนาบางของฝ่ายตรงข้ามไม่ออก จะเปลี่ยนเป็นระมัดระวังตัวมากกว่าเดิม ที่ข้าต้องดูคือ เขายอมจ่ายค่าตอบแทนของเรื่องนี้มากน้อยเท่าใด อย่างนั้น ฟ่านเสียนชิงกล่าวว่า เมื่อคืนมิใช่มีซันเส้าจื่อคนหนึ่งถูกพวกท่านทิ้งอยู่ในเมืองอิงโจวหรอกหรือ นางย่อมหาทางมาแจ้งต่อเซี่ยซีเฟยเอง วันนี้ผู้ที่แตกตื่นลนลานที่สุดของรัฐชิ่ง คืออาซ้อสาม ที่ฟ่านเสียนเอ่ยถึง เรือเอกชนที่จอดอยู่ที่ท่าเรือนอกเมืองอิงโจวลำนั้น แล่นจากไปแล้ว ซันเส้าจื่อยังซึมเศร้าอยู่ที่ท่าเรือ มือถือถุงเนื้อตากแห้งถุงหนึ่ง บางครั้งมีคนมาถามราคา นางยังไม่ตอบคำ นางเป็นหูตาที่เหล่าโจรภูเขาวางอยู่ในเมืองอิงโจว ยามปกติรับหน้าที่สอดแนมหาข่าว เมื่อวานนี้เป็นนางสืบทราบว่าบนเรือมีหีบเงินใบหนึ่ง ความจริงแล้วเรือหายสาบสูญมิใช่เรื่องใหญ่โต เนื่องเพราะตามแบบฉบับของโจรภูเขา พี่สาวแซ่กวน หลังจากฆ่าคนปล้นชิงทรัพย์ จะแล่นเรือจากไปทั้งยามวิกาล พอถึงตอนล่างของแม่น้ำ จะนำเรือเกยหาด จากนั้นเผาเรือลบร่องรอยทั้งมวล ดังนั้นเช้าวันนี้นางไม่เห็นเรือใหญ่ ยังเข้าใจว่ากวนเจียกับพวกลงมือสำเร็จ แต่คิดไม่ถึงรออยู่ที่ท่าเรือขึ้นค่อนวัน ยังไม่มีข่าวคราวใด กวนเจียไม่ได้กลับมา พี่ชายคนรองไม่ได้กลับมา ทุกคนล้วนไม่ได้กลับมา โจรภูเขาทั้งหมดสาบสูญไร้ร่องรอยไปดุจเดียวกับเรือลำนั้น ไม่ได้ปรากฏขึ้นอีก นางรอถึงยามพลบค่ำ ที่ท่าเรือยังคงเงียบงัน จนบัดนี้ซันเส้าจื่อค่อยแน่ใจว่าเกิดเรื่องแล้ว นางกัดริมฝีปาก แทบไม่ยอมเชื่อความจริงข้อนี้ ต่อให้องครักษ์บนเรือกล้าแข็งเพียงใด เมื่อคืนสมควรเกิดเสียงโห่ร้องฆ่าฟัน ทางการก็สมควรมีปฏิกิริยาใด เหตุใดไม่มีข่าวคราวแม้แต่น้อย หรือว่าเรือลำนั้นเป็นเรือปีศาจฆ่าชีวิตผู้คนไปสิบกว่าชีวิต ค่ำคืนนั้นนางเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ใช้ผ้าโพกศีรษะ เก็บซ่อนสมบัติในบ้านไว้อย่างมิดชิด ลงทุนว่าจ้างรถม้าคันหนึ่ง แล่นเลียบทางภูเขาที่คดเคี้ยวไปยังตอนล่างของแม่น้ำ ผ่านเขตหยางโจวที่ไม่หยุดลง ยังคงมุ่งตะวันออก จวบกระทั่งใกล้ถึงเขตใหญ่บนเส้นทางเจียนหนัน ทั้งหมดนี้ใช้เวลาถึงสองวันเต็มๆ ระหว่างทางนางเพียงดื่มน้ำ กระทั่งข้าวสักเม็ดยังไม่ตกถึงท้อง นางเป็นบุคคลระดับล่าง ความจริงแล้วยากที่จะพบนายของกวนเจีย แต่อาจเป็นเพราะนางรอนแรมเดินมาจนหน้าตาซีดเซียว ที่ปรึกษาที่ออกมารับหน้าเชื่อคำพูดของนาง จึงชักนำนางเข้าสู่สวนหลัง ในสวนหลังซึ่งวางกำลังรักษาการอย่างเข้มงวดที่สุดในเมืองซาโจว ประมุขค่ายน้ำแดนเจียนหนันเซี่ยซีเฟยนั่งหลับตา รับฟังซันเส้าจื่อบอกเล่าจนจบความ ค่อยลืมตาขึ้นช้าๆ สองตาสาดประกายเย็นเยียบออกมา คนผู้นี้อายุเพียงสามสิบเศษ แต่ก็มีชื่อเสียงเลื่องลือในยุทธจักร เขากล่าวว่าขอเพียงเรือลำนั้นยังอยู่ในแม่น้ำ ก็จะสกัดเขาไว้ได้ เรือย่อมอยู่บนแม่น้ำตลอดเวลา เซี่ยซีเฟยปกครองผู้เข้มแข็งบนเส้นทางน้ำแดนเจียนหนัน มีลำเรือนับไม่ถ้วน คำพูดนี้แฝงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า และความโกรธแค้นสุดระงับ
ก็จบลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะครับ